สวัสดีครับ ผมอนุทิน วงศ์สรรคกรครับ
สวัสดีครับ ผมศุภกิจ เฉลิมลาภครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยครับ ในรายการพอดแคสต์ของ Cadson Demak นะครับ episode นี้ซึ่งก็เป็น season ที่ ห้า แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ ของระหว่างบรรทัด เราก็จะมาชวนท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังเนี่ยคุยในเรื่องที่หลายๆคนอาจจะเคยคิดว่าอยากจะทำหรือบางคนเคยทำแล้วด้วย
ครับ ใช่
นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการ
การ report ครับ
report ถ้าเรียกกันเป็นภาษาแบบชาวเน็ตก็จะบอกว่าการ complain ซึ่งมันก็จะมีหลายเลเวลเนาะบางคนก็แค่บ่นเฉยๆ
ครับ บางคนแค่บ่นในโซเชียลบ่นในพื้นที่อะไรอย่างนี้สาธารณะ
บ่นกับเพื่อนฝูง อ่า บางคนก็ file complain จริงๆ
อ่า ใช่ครับ บางคนก็มี คอมเพลน จริง บางคนก็มี report จริง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยวันนี้ก็เลยมาจะมาชวนพี่เช่คุยใน topic นี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าในฐานะที่เราเป็น
ครับ
font developer ด้วย เรามองว่าตรงนี้มันมีประโยชน์มากๆเลย
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเเราก็เจอปัญหาในบางส่วนที่เราอยากจะแชร์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยเหมือนกันว่าทำไมการ
ครับ
report บางอย่างมันไม่ไม่น่าจะทำ
ครับ
หรือว่าคิดว่าอาจจะต้องคิดมากขึ้นอีกนิดนึงในการที่จะ complain หรือว่า report
ครับ
สิ่งนั้นๆ เพราะว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้พี่เช่ช่วยลองแชร์ประสบการณ์นิดนึงได้ไหมครับ เพราะว่าพี่เช่ก็เป็นฝ่ายเทคนิคเนาะก็จะเจอเรื่องนี้เป็นด่านแรก
ครับ เรื่อง report บ่อยๆ
ครับผม
คือต้อง จริงๆมันก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าการ report เนี่ยมันดูเหมือนมันทำได้ง่ายขึ้น
ครับ
สะดวกขึ้นใช่ไหมครับ ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีการ
ครับ
report กันจริงๆเนี่ยก็ต้องโอ้โหต้องตั้งตั้งท่ากันจริงจังนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับว่ามันสามารถทำได้ง่ายใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการ report โดยการบ่นใช่ไหมครับ หรือว่า report ตรงกับตัวแพลตฟอร์มเองอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยก็คือบาง report เนี่ยคือถ้าเกิดเป็นการ report ที่เจอปัญหาจริงในการใช้งานนะครับ เราเห็นด้วยแล้วเราก็ขอบคุณเลยนะครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ การพัฒนาไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ใดๆก็ตามเนี่ยการ report เป็นเรื่องสำคัญถูกไหมครับ เพราะว่าเราต้องการเอา report หรือ feedback เนี่ยกลับมาปรับปรุงถูกไหมครับ
อืม ถูกต้องครับ
แต่ว่าทีนี้บางครั้งเนี่ยเรื่องของฟอนต์เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบมิติอื่นเข้ามา เช่น ความคุ้นชินในการพิมพ์ หรือว่าแอปพลิเคชันที่คุณนำไปใช้ หรือว่าการตั้งค่าก็อาจจะเกิดใช่ครับก็อาจจะเกิดทำให้ที่คุณใช้คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ฟอนต์หรือเปล่าแต่ความจริงอาจจะไม่ใช่
มันสอดคล้องกันหรือเปล่า
แต่ว่าเวลามีการ report กลับเข้าไปเนี่ยคือ report ทั้งหมดก็จะถูกกรองไว้ใช่ไหมครับว่ามี report อะไรเกี่ยวกับนี้บ้างแล้วก็ก็จะส่งมาให้เรา เราก็ต้องมานั่งคอยแก้ปัญหาหรือตอบตอบคำถามกับบาง
ครับผม
report ที่เอ๊ะบางทีอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาจริงๆแล้ว แต่อาจจะเป็นจากความ error ของผู้ใช้งานเองถูกไหมฮะบางทีก็อาจจะเป็นความคุ้นชินของผู้ใช้งาน
ครับผม
เช่นการพิมพ์ Input order อย่างเงี้ยคุณคุณอาจจะพิมพ์ชิน แต่ว่าพอเวลาที่เราใช้ฟอนต์ที่เป็น mark to mark เนี่ยหรือฟอนต์ที่เป็นระบบแบบใหม่เนี่ยพอคุณพิมพ์ผิดเนี่ย order มันก็ผิดตามไปด้วยเป็นต้น
อ่า
อย่างเช่นการพิมพ์คำว่าน้ำอย่างเงี้ยนะครับ บางคนพิมพ์ไม้โทก่อน พิมพ์นอหนูไม้โทสระอำบางคนพิมพ์นอหนูสระอำไม้โทอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ถ้าเป็นฟอนต์สมัยก่อนเนี่ยมันก็สลับให้ถูกแหละนะครับแต่ว่าพอเราใช้เป็นฟอนต์ที่เป็น mark เนี่ยบางทีพอ input order ผิดมันก็ผิดไปด้วย พอผิดไปรู้สึกว่าคุณก็ไป report ว่าเนี่ยพิมพ์แล้วมันไม่ได้อย่างที่ต้องการ
อือฮึ
ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยตัวฟอนต์ไม่ได้เป็นอะไร แต่แค่คุณ input order ไม่ตรงแล้วทีนี้คุณชินกับการพิมพ์แบบนั้นอะไรเงี้ย
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเรื่องตลกมากนะ เอาจริงๆเอ่อพูดไหนๆพูดถึงเรื่องคำว่าน้ำเนี่ยสระอำเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นปัญหามากไอ้เรื่องของ input
เป็นปัญหาคลาสสิกมาก
ใช่ เป็นเรื่องของ input order ที่มันผิดมาตั้งแต่ตัว
กับ ฟอนต์
engine text engine แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
การประกอบคำซึ่งอันนั้นน่ะเลยเลยขอบเขตของ font developer
ครับ
ไปแล้ว แต่ว่า font developer เนี่ยต้องไปทำผิดให้เป็นถูก ถูกให้เป็นผิด
ทำผิดให้ถูกใช่ครับ คือเหมือนเราต้องไปทำเพื่อที่จะให้คนพิมพ์ผิดอ่ะมันกลายเป็นถูกทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่ากรณีผู้ใช้งานเนี่ยปรับพฤติกรรมโดยให้พิมพ์ถูก
ครับ
Developer ก็ไม่ต้องมานั่งแก้จากที่การพิมพ์ผิดให้เป็นถูก มันก็จะทำให้ฟอนต์เนี่ยมันเบาลงโดยธรรมชาติเพราะว่ามันตัดฟังก์ชันที่ไม่จำเป็นออกไป
ใช่ ครับผม
ทุกวันนี้เหมือนกับว่ามันแบกฟังก์ชันบางอย่างไว้
once เมื่อระบบมันไปมองว่าเป็นเคสแล้วเนี่ย มันก็ต้องถูก
ก็ต้องถูกแก้เพื่อจะปิดเคส
ถูกใช่
ครับ
หรือว่าต้องถูกตอบหรืออธิบาย
ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับเออซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อตามประสบการณ์ส่วนตัวที่เราทำงานกันมาเนาะเมื่อสิ่งปริมาณมันเยอะมากอ่ะมันกลายเป็นว่าโฟกัสของการทำงานอ่ะมันถูก shift มาเป็นการตอบคำถาม
อืม
มากกว่าที่จะเป็นการ develop ก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อมันมามี load งานในการที่จะต้องอธิบาย ทีนี้พออธิบายเนี่ยแต่ละแพลตฟอร์ม หรือว่าแต่ละบริษัทเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยบางทีแล้วคนที่ response เรื่องเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็น native ในภาษานั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือวิธีการอธิบายมันจะ
ครับ จะยากมาก
จะซับซ้อนมาก
ที่จะสามารถอธิบายให้เขาเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้เพราะแบบนี้นะอะไรเงี้ย
ใช่ เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของ culture เรื่องของภาษา
ใช่ครับ
แล้วก็แบบว่าการใช้งานจริงทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ บางทีแล้วตามหนังสือตามไบเบิลแล้วว่าเออมันต้องเป็นอย่างนี้สิ แต่ว่าคือในโลกการใช้งานจริงมันเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
อา
มันก็จะมีเรื่องที่ต้องอธิบายเยอะแล้ว
เป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากเลยครับ
ใช่ครับ แล้วหลาย ๆ ครั้งเนี่ยอธิบายด้วย Word ไม่ได้ อธิบายด้วยภาพ
<chuckles> ทำภาพประกอบ
เราต้องอธิบายด้วย history ต้องมี research ประกอบอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นคลื่นอีกหลาย
ใช่ครับ
ๆ คลื่นเลยที่มันจะตามมาจากการที่ file complain
คือคุณอาจจะ คอมเพลน สั้น ๆ นิดเดียวเองอะ แต่ว่าคนที่ต้องคอยตอบอะ มันจะต้องอย่างที่พี่ว่าเมื่อกี้ บางทีตอบด้วยคำพูดบางทีมันไม่เข้าใจ เพราะไม่เห็นภาพ ก็ต้องทำสไลด์ประกอบอีก
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
แล้วมันก็จะมีหลาย ๆ ครั้งด้วยที่แบบว่า โอ๊ย อันนี้แบบว่าขี้เกียจตอบแล้วมันนิดเดียวอะ เออ ถ้าเราเราปรับให้เขาได้เราก็ปรับไปเลยแล้วกัน ซึ่ง
อา
จริง ๆ ข้างในใจเราอาจจะรู้ว่าเฮ้ยมัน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 ไม่จำเป็นต้องปรับหรอกอะไรแบบอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้พอ พอพอการปรับเล็ก ๆ น้อย ๆ ตรงเนี้ยมันสะสมหลาย ๆ อันอ่ะมันก็ทำให้ฟอนต์มันมีความอุ้ยอ้ายในเชิงของสถาปัตยกรรมของไฟล์ใช่ไหมครับ
อืม ครับ ก็คือจะพูดว่าเขาด้วยความที่เขาแคร์ลูกค้าแหละถูกไหมฮะ
อืม
ทุกเคสที่ report เข้าไปอ่ะเขาก็มองว่ามันเป็นลูกค้าทุกคนน่ะแล้วเขาก็มองว่าที่
มัน matter หมด ใช่ครับ
report ไปทั้งทั้งที่มันเป็นปัญหาจริงหรือเป็นปัญหาไม่จริงเนี่ยเขาก็จะถูกกองรวมกันไว้แล้วก็เอามาส่งให้เราแล้วแบบว่าต้องมาช่วยกันเพื่อจะตอบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แล้วคือบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีเคสที่มันแบบ valid หรือว่าก้ำกึ่งที่จะ valid พอพวกนี้มันค่อยๆ add เข้าไป feature เหล่านี้ที่มันมีทั้งถูกกับผิดแก้ผิดเป็นถูก แก้ถูกเป็นผิดอะไรเงี้ย
<chuckles> ใช่ครับ
เพิ่มเข้าไปหรือว่า combination บาง combination ที่ปกติแล้วในชีวิตจริงมันไม่มีทาง
อ่ามันไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้
เกิดขึ้นอยู่แล้วเงี้ยพอมันค่อยๆ add เข้าไปปุ๊บมันทำให้ไฟล์มันใหญ่มากขึ้นพอมันใหญ่มากขึ้นปุ๊บในถอยออกมา
ใช่ครับ
สอง สาม เก้า มองจากมุมที่มันเป็น operating system ที่มันจะต้องฟอนต์ default font ที่มันจะต้องไปฝังอยู่ใน operating system อ่ะมันก็จะไป take toll กับตัวตัวระบบตัวโอเอส
ครับ
ในที่สุดอะไรเงี้ยครับ
สุดท้ายมันก็วนกลับมายังผู้ใช้งานนี่แหละถูกไหมฮะทั้งทั้งคนที่
ถูกต้อง
report และคนที่ไม่ report ก็จะต้องรับผลนั้นเหมือนกันเพราะว่าความอุ้ยอ้ายนั้นมันวนกลับมาถึงทุกคน
ใช่ครับ ตรงนี้ไม่อยากให้เข้าใจผิดนะครับ เรานะอยากให้ report มาก ๆ เลย เพราะว่าจะได้รู้ไงว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้าง บางครั้งเราก็มีหลุดบ้าง
ใช่ครับ
มันไม่มีทาง
ครับนี่เป็นเรื่องปกติของของซอฟต์แวร์อยู่แล้ว
ใช่ครับมันก็จะต้องแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้เมื่อเจอ
ครับ
เลยเลยเอาเรื่องนี้มาคุยกัน เพราะว่าผมเห็นว่าแพลตฟอร์มอย่าง Google Font
ครับ
Google Font ก็เป็น โอ เอฟ แอล เนาะก็เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้กับคนใช้โดยทั่วไป เพื่อใช้เพื่อการศึกษาแล้วก็ใช้เพื่อแบบว่าทดลองแล้วก็ส่ง feedback กลับมาให้อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ตามเข้าไปดูอยู่ประจำนะ
ครับ
เออ feedback เหล่านี้ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าที่มาพูดที่เรามาพูดกันประเด็นนี้เป็นเรื่องของด้านบวก
ใช่ครับเราไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับพูดตามตรงคือเราไม่ได้ตำหนิคนที่ report ใช่ไหมครับแต่เพียงแต่แค่ว่าเราอยากจะให้ให้ช่วยกันใคร่ครวญนิดนึงหรือว่าไตร่ตรองนิดนึงก่อนที่จะ
ใช่ครับ
report ว่าเอ๊ะนี่มันจริงมันเป็นปัญหาที่ฟอนต์หรือเปล่าอาจจะลองคุยกับคนข้างๆที่ใช้ด้วยกันเอ๊ะเฮ้ยเจอปัญหานี้ไหมอะไรเงี้ยบางทีปัญหาจะแค่แบบว่าเพื่อนแค่บอกเราก็แค่แก้อาจจะแค่จบตรงนั้นเลยก็ได้ถูกไหมฮะอาจจะไม่ต้องรอ
ใช่
report ไม่ต้องรอให้กันแก้กัน
หรือเมื่อกี้นี้เรามีคุยกันนอกรอบอย่างเช่นว่าพอฟอนต์ที่เราใช้ในอีกระบบหนึ่ง
ครับ
แล้วพอไปพอไป
ใช้กับอีกระบบหนึ่งอะไรเงี้ย
เออไปใช้ผิดระไปใช้ผิดระบบเขา มันอาจจะผิดที่คนคนที่ใช้เองก็ได้อะไรเงี้ย
อาใช่ครับตัวอย่างเคสนะครับเคสเนี่ยบางทีเราอย่างเราขายฟอนต์อยู่ใน
ครับ
store บางบางอันเนี้ยนะฮะ
ครับ
บางทีอย่างเช่น Android เวอร์ชันที่มันมันเก่าเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ support ในบางแอปพลิเคชันแล้วคุณก็ไป report ว่าทำไมใช้ไม่ได้แล้วคุณก็ไปสมมติให้ดาวเดียวอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เอาละเป็นก็จะเป็นประเด็นแล้วเราก็ยังถูกถามว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้ Android ที่เวอร์ชันใหม่กว่านั้น
อืม มันจะไม่มีปัญหานี้เลย
ไม่มีปัญหานี้
เออ
เป็นต้น
ซึ่งเหมือนฟอนต์เหมือนกับซอฟต์แวร์อย่างอื่นนะครับ มันไม่มีทาง compatible กับทุก
ใช่ครับ
device ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือจะ compatible กับอะไรที่มันเป็นเวอร์ชันที่ ล่าสุดของเขาใช่ไหมครับ
ครับใช่
เราไม่สามารถที่จะ cover แบบทุกอณูทุกแพลตฟอร์มให้มัน all in one ในสิ่งสิ่งเดียว เพราะว่า
ใช่ครับ
ยังเหลือต้องเหลือ room ว่าถูกเอาไปใช้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่อยากให้เอาไปอยู่ในสมการในการคำนวณก่อนที่จะ
มีการ report กัน
ตั้งเคส
ครับ
report ขึ้นไปนะครับ มันก็จะทำให้เป็นผลดีในระยะยาวด้วยกับ development ของฟอนต์
อืม ใช่ครับ
นั้นๆ บนแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับไม่ไม่ไม่ลุ่มล่ามอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ ไม่ลุ่มล่าม ไม่อุ้ยอ้ายเกินไป แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะที่มันเป็นปัญหาจริง ๆ
ครับผมสำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็อยากจะฝากท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังไว้ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการ report แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกันย้ำหลายทีแล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องที่เราอยากจะได้นะ report นะครับแต่ก็อยากจะให้มีการรอบคอบนิดนึงนะครับเพื่อที่จะทำให้
ครับ ครับ
Final Product อ่ะมัน happy กับกับคน
ทุกคน
ทุกๆคน
ครับ
ครับเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับใน อี พี นี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็พบกันใหม่กับระหว่างบรรทัดนะครับแล้วก็ฝากรายการอื่นๆของ Cadson Demak ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ